ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราเข้าสู่บทที่ หก กันนะคะ ก็หลังจากที่เราเรียนเทคนิคต่างๆมาถึง ห้า บทกันแล้วนะคะ วันนี้เอสจะพาทุกคนนะคะ ไปดูอีกฟีเจอร์สำคัญนั่นคือในส่วนของ Rich Menu นะคะ ว่าเราจะออกแบบอย่างไรนะคะ ให้ลูกค้านะคะ ง่ายและก็สะดวกสามารถนะคะ เพิ่มยอดขายได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูเทคนิคในวันนี้กันนะคะ ยิ่งถ้าใครบอกว่าทำงานคนเดียวเปิดร้านดูแลร้านคนเดียวนะคะ แอดมินก็ไม่มีตอบลูกค้าก็ไม่ทันแล้วลูกค้าก็ชอบตั้งคำถามซ้ำๆนะคะ วันนี้เอสจะมีเทคนิคดีๆในการสร้าง Rich Menu ที่แทบจะมาช่วยคุณเป็นแอดมินให้เลยนะคะ Rich Menu คืออะไร อันดับแรกเรามาทำความรู้จักกับ Rich Menu ก่อนนะคะ Rich Menu ก็คือแถบด้านล่างนะคะ ที่เราจะเปิดแล้วก็ปิดได้นะคะ ซึ่งตรงนั้นนะคะสามารถฝังลิงก์ได้ถึงหมด หก ช่องด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะตอบแบบเป็นข้อความหรือว่าฝังลิงก์ให้ไปอยู่ใน ไลน์ My Shop หรือว่าไปที่แพลตฟอร์มอื่นๆก็สามารถทำได้นะคะ Rich Menu นะคะเขาจะมีทั้งหมด สอง ขนาดนะคะ มีแบบเป็นขนาดเล็กนะคะ แบบด้านแรกนะคะ อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบแถบใหญ่นะคะ ก็คือเป็นสี่เหลี่ยมทั้งหมด หก ช่องนะคะ เราก็จะเห็นอย่างในรูปนะคะ ที่เอสเอามาให้ดูนะ ซึ่ง Rich Menu เนี่ยนะคะเขาออกแบบนะได้ สอง ขนาดอย่างที่เมื่อกี้ให้ดูตัวอย่างแล้วนะคะ แล้วก็สามารถฝังลิงก์ได้ถึง หก ช่อง รูปไฟล์ที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นทั้ง JPEG เจ พี จี แล้วก็ พี เอ็น จี นะ แต่ข้อจำกัดอยู่ที่ว่าขนาดของรูปไฟล์นะจะต้องไม่เกิน หนึ่ง เมกะไบต์นะคะ และขนาดรูปที่ใหญ่ที่สุดนะคะ คือ สองพันห้าร้อย คูณ หนึ่งร้อยหกสิบแปด พิกเซลนั่นเองนะคะ ขนาดเล็กก็อยู่ที่ สองพันห้าร้อย คูณ แปดร้อยสี่สิบสาม แต่ไม่ต้องตกใจนะคะว่าเราต้องจำขนาดได้เป๊ะๆหรือเปล่า เวลาไปสร้างแล้วเขาจะมีข้อมูลบอกนั่นเองนะคะ ไม่ต้องกังวลไปค่ะ แล้วก็การสร้าง Rich Menu เนี่ยจริงๆแล้วนะคะ เราสามารถทำได้สองที่นะ ในส่วนของทางมือถือเองแล้วก็ในคอมพิวเตอร์นะคะ ถ้าจะทำผ่านสร้างผ่านตัวคอมพิวเตอร์นะคะ ก็ไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท manager ดอท ไลน์ ดอท บิซ นั่นเองนะคะ และถ้าทำผ่านตัวมือถือก็เข้าไปที่ main menu แล้วเลือกคำสั่งที่ว่า Rich Menu นะคะ ซึ่งสะดวกสบายมากๆเลย เพราะในมือถือเนี่ยนะคะ เขาก็จะมีที่เป็นภาพ default นะคะ ที่สามารถสร้างอัตโนมัติ หรือว่าคุณสามารถเลือกภาพเลือกภาพนะคะ ที่ต้องการใช้มาใช้งานได้เลยค่ะ แล้วก็ติดตั้งข้อมูลเข้าไปนะคะ ถ้าใครอยากดูวิธีการสร้างเอสเคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้วสามารถดูย้อนหลังได้นะคะ แต่วันนี้นะคะเอสมีเทคนิคพิเศษนะคะ ที่เอามาสอนให้คุณที่หน้าเพจตรงนี้นะคะว่าการสร้าง Rich Menu จริงๆแล้วเนี่ยเขามีโปรแกรมให้สร้างสำเร็จเลยนะ จากตัว ไลน์ เองนั่นแหละค่ะ เขาเข้าไปที่ for business dot com นะคะ rich menu menu maker นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เอสจะพาทุกคนเข้าไปดูวิธีการทำ แต่อันนี้นะคะเราแนะนำให้ทำผ่านคอมพิวเตอร์ค่ะ เราก็เข้าไปที่ตัวโปรแกรมของเรานะคะ ผ่านคอมพิวเตอร์แล้วพิมพ์คำว่า Line นะคะ for business นะคะ นี่นะคะที่ขึ้นชื่อว่า line for business business dot com slash rich menu maker นะคะ พอพิมพ์เข้าไปแล้วเราก็กด enter ได้เลยนะคะ วิธีการใช้เนี่ยอันดับหนึ่งนะคะ เขาก็ให้เราเลือกนะ ว่าเราต้องการที่จะเป็นขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กนะคะ เดี๋ยววันนี้เอจะทำเป็นภาพขนาดใหญ่แบบ สาม ช่องให้นะคะ เพราะจริงๆแล้วเขาสามารถทำได้ถึงทั้งหมด หก ช่องนะคะ แล้วก็มี สี่ แบบนี้ แล้วก็มี สี่ แบบนี้นะคะ หรือว่าแบบ สาม นะคะ ซึ่งปกติในการที่จะสร้าง rich menu เนี่ย เราสามารถฝังลิงก์ได้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นตัวรีวิวเองก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะสั่งไปที่บัตรสะสมแต้มก็ได้ หรือว่าในส่วนของแพลตฟอร์มอื่นๆนะคะ ก็สามารถที่จะใช้เทคนิคตรงนี้นะคะ ในการตั้งค่าได้ค่ะ เดี๋ยววันนี้เอจะพาไปดู สาม นะคะ แบบ สาม นะ ขนาดใหญ่แบบ สาม ช่องนะคะ นี่ก็เป็นแบบตัวอย่างนะคะ วิธีการทำก็ไม่ได้ยุ่งยากมากเลยนะคะ เมื่อกี้เราเลือกขนาดแล้วใช่ไหม step ที่สองนะคะ นั่นก็คือกดไปที่รูปภาพนะคะ อันนี้เราสามารถ ถ้าเรามีรูปภาพนะคะ ที่เราทำไว้แล้ว เราก็สามารถกดบวกนะคะ แล้วก็ดึงรูปภาพมาได้เลย แต่ถ้าเราไม่มีทำยังไงล่ะ เขาก็มีให้เลือกนะคะ ซึ่งง่ายมากนะ อย่างที่บอกว่าวันนี้เอสจะเอาตัวอย่างเป็นร้านอาหารมาให้ทุกคนดูนะคะ ถ้าวันนี้คุณกำลังเปิดร้านอาหารแล้วอยากมี rich menu ตอนนี้เลยนะคะอ่ะทำตามได้เลยนะคะ ระหว่างที่ทำถ้าไม่ทันก็กด pause ได้นะอ่ะเอสจะเลือกนะคะอ่ะเป็นเมนู เป็นเมนูแนะนำนะคะอ่ะเอสเลือกเป็นเมนูแนะนำพอเลือกเสร็จแล้วเราก็กดเพิ่มใช่ไหมคะ ภาพเขาก็จะขึ้นมาในหน้าจอแบบนี้นะ เราสามารถเลื่อนขยับได้นะคะ แบบนี้อ่ะพอเราเลื่อนขยับแล้วสีข้างหลังเนี่ยโอ้โห เราอยากให้ได้สีที่เป็นแบบโทนร้านเราใช่ไหมสีอาหารก็อาจจะเป็นอ๋ออมน้ำตาลนิดนึงไหมอ่าแบบนี้นะคะ แล้วก็สามารถใส่เข้าไปได้แล้ว เราบอกว่าสีเนี้ยรูปไอคอนเนี่ยมันดูไม่ค่อยเข้าเลยเลยอยากเปลี่ยนสีได้ไหมเปลี่ยนได้นะคะทุกคนเราก็สามารถเลือกสีให้เขาได้นะคะอ่ะอันนี้เป็นสีตัว ให้เป็นสีน้ำตาลอ่ะอันนี้อาจจะเป็นน้ำตาลเข้มแบบนี้นะคะ ดูคุมโทนนิดนึงแล้วเราก็บอกว่าอันนี้เป็นเมนูแนะนำใช่ไหมคะแล้วก็กดเพิ่มนะคะ ที่เป็นภาษาไทยเห็นไหมที่เป็นตัว T T พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะคะ แล้วก็ double click นะคะ เข้าไปแล้วก็พิมพ์คำว่าเมนูเด็ดนะคะ เมนูพิเศษนะคะอ่ะเมนูพิเศษนะคะ เราก็แบบอันนี้เอาเป็นเมนูร้านละกันเอาเมนูร้านละกันเนาะเมนูอาหารอ่ะเมนูอาหารโอ้โหฟอนต์ก็ดูแบบไม่ค่อยนั่นนะจริงๆฟอนต์เขาสามารถเลือกได้นะคะ ก็กดไปแล้วเอ็ดแนะนำให้เป็นมิมิทรานะคะแบบนั้นแล้วก็ถ้าอยากได้ฟอนต์ตัวใหญ่ๆเราก็สามารถปรับไซส์นี่นะคะ กดบวก กดเพิ่มหรือจะพิมพ์ตัวเลขไปเลยอ่ะสมมติหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ฟอนต์สัก หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วก็กด enter อ่ะถ้ายังไม่พอก็สัก หนึ่งร้อยห้าสิบ ให้มันดูใหญ่ๆหน่อยนะคะ จะได้มองเห็นชัดๆ อ่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ นี่นะคะ อ่ะ ใหญ่แล้วนะคะ แล้วเราเปลี่ยนสีได้ไหม จะทำตัวเอียงก็ได้นะคะ อ่ะ หรือจะขีดก็ได้นะ อ่ะ แบบนี้นะคะ เราอาจจะทำเป็น ตัวเอียงๆอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เพิ่มสีเข้าไปนะ ให้มันดู อ่านง่ายสบายตา อ่ะ เราก็เพิ่มนี้ แล้วขยายตรงมุมก็ได้นะคะ แบบนี้ อ่ะ เมนูอาหาร เห็นไหมทางด้านซ้ายมือเขาก็จะมีแบบตัวอย่างให้เราดูด้วยนะคะ ว่า ว่าเป็นยังไงเนาะ อ๋อ อันนี้ขอ นี่นะคะ แบบนั้น อ่ะ เราก็จะได้เมนูอาหารแล้ว ต่อมาเรากดไปที่ช่องที่สองนะคะ เราก็เลือก เมื่อกี้เราเลือกเป็นโทนสีอะไรไว้นะคะ เราก็เลือกสีพื้นก่อนนะคะ เลือกสีพื้นให้เหมือนกัน แล้วเราคราวนี้เราก็มาใส่ตัวรูปภาพนะคะ ที่เป็นเครื่องหมายบวก เมนูพิเศษนะคะ เราก็กดเพิ่มเข้าไปแบบนี้ ง่ายๆเลยนะคะ แล้วเราก็เลือกฟอนต์เนาะ เมื่อกี้เราใช้เป็นโทนสีน้ำตาลอ่อน ดูให้คล้ายๆ <laughs> ให้เหมือนกันนะคะ มันจะได้ดูคุมโทนไปทางเดียวกัน แล้วเราก็เพิ่มตัวอักษร เราเขียนว่า เมนูพิเศษนะคะ ประจำเดือนก็ได้ เมนู เมนูพิเศษนะคะ นี่เราก็เขียนเมนูพิเศษ อันนี้เหมาะกับแบบสไตล์ร้านอาหารจริงแล้วเขามีลูกเล่นเยอะนะ เดี๋ยวพาไปดูอีกรอบหนึ่ง นี่นะคะ เราอาจจะเป็นตัว เอ็น เหมือนกัน นี่ แล้วเราก็เลือกฟอนต์ ให้มันแมทช์นี่นะคะ ได้แล้วเห็นปะ นี่นะคะ ต่อมาช่องที่สามของเรา เราก็เลือกพื้นก่อนนะคะ เลือกพื้น นี่เลือกพื้นสีเดียวกัน แล้วเราก็มาใส่รูปภาพ เมื่อกี้แบบ โอ้โห จองเมนูแนะนำและ เมนูร้านและ เราก็มาเลือกนี่เลยค่ะ จองโต๊ะ หรือว่าจะจองอาหารก็ได้นะคะ นี่เราก็เลือกนะคะ แล้วเราก็เพิ่มตัวฟอนต์เข้าไปนะคะ จอง โต๊ะ นี่ ถ้าเรามีหน้าร้านเราก็แบบจองโต๊ะ นี่ จองโต๊ะนะคะ ซึ่งก็สามารถทำได้แบบนี้เลย แล้วเราก็มาปรับตำแหน่งให้ดูเหมาะสมนะคะ เมื่อกี้อาจจะใหญ่ไปเราอาจจะย่อนิดนึง แล้วดูภาพรวมนะคะ ด้านข้าง แล้วก็มาเลือกฟอนต์นะคะ มิตา เอียงเอียง พอเราเอียงมาแล้ว เราก็ต้องเอียงให้เหมือนกันนะทุกคน <laughs> มันจะได้ดูสอดคล้องกันนะคะ อ่ะ เห็นไหม เราก็ได้เรียบร้อยแล้วนะคะ Rich Menu แบบง่ายรวดเร็วมากๆนะคะ เสร็จแล้วเขาถามว่ายังไง ขั้นตอนที่สามแล้วนะคะ เราก็กดบันทึกทุกคน นี่เห็นไหม Rich Menu ของเราก็พร้อมใช้งานแล้วนะคะ ถ้าทำในคอมพิวเตอร์เนี่ย เขาก็จะเซฟอยู่ในคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ เราก็กดบอกโอเค เข้าใจแล้ว Rich Menu นะ เป็นเพียงแค่เครื่องมือช่วยในการสร้างนะคะ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับคอนเทนต์ผู้บริ ผู้บริการเลือกใช้ยืนยันว่าจะไม่นำคอนเทนต์จาก Rich Menu มันก็ออกจากแพลตฟอร์มของ ไลน์ นะคะ อ่ะ แบบนั้นเดี๋ยวเราก็จะไป เราก็จะมาใช้ในส่วนของ Rich ใน Line Line ของเราเนี่ยแหละนะคะอ่า LineOA ของเรา พอได้ภาพเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราก็สามารถใช้งานได้เลย คราวนี้เราก็ไปที่ตัว Line Official ของเรา อันนี้ถ้าเราทำผ่านคอมพิวเตอร์นะคะ เอจะพาทุกคนไปทำผ่านคอมพิวเตอร์ของตัว Line Manager ของเรานะคะ พอเข้ามาใน Line Manager ดูแถบด้านซ้ายมือนะคะ ที่เขียนคำว่าการจัดการห้องแชทนะคะ ที่เขียนคำว่า Rich Menu พอเรากดเข้าไปแล้วนะคะ เขาจะมีแบบนี้อ่าถ้าใครยังแบบ ก็มุมขวามือนะคะ Rich Menu แล้วก็กดสร้างใหม่ แล้วก็บอกว่าเอ่อ Rich Menu ประจำเดือน ประจำเดือนนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนอ่าบางคนแบบอยากจะเปลี่ยนรายเดือนนะคะ ก็ให้จำได้นะว่าตัวเอง เป็นของเดือนอะไรนะเผื่อบางคนอยากเปลี่ยนแล้วก็สามารถตั้งช่วงได้นะ บางคนแบบว่าอยากจะเปลี่ยน rich menu เป็นรายสัปดาห์รายเดือนก็สามารถตั้งค่าให้มันจบได้นะคะ เขาก็จะแบบพอหลังจากวันที่นั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะหายไปนะคะ มันก็จะไม่ขึ้นบางคนบอกเอ้ยทำไมหนูเคยตั้งแล้วมันหายไป ให้ไปเช็ควันที่ที่ตั้งไว้นะคะ ไม่ใช่หายไปไหน มันก็คือวันที่เราตั้งไปแล้ว แล้วก็ถ้าอยากยังใช้เมนูเดิมเนี่ย เราก็แค่ไปตั้งค่าตัว rich menu ใหม่นะคะ ending ใหม่นะว่าให้จบเมื่อไหร่นะคะ แค่นั้น แล้วก็ข้อความบนเมนูบาร์คืออะไร ก็ข้อความที่จะเขียนว่าเมนู หรือเราอาจจะแบบว่าคลิกนะคะ บางคนก็บอกว่าคลิกนะคะะให้กดเนี้ยแล้วก็ แล้วก็พิมพ์บอกไปหรือว่าหนึ่งวันสุดท้ายอะไรเงี้ยถ้าเป็นช่วงโปรโมชั่นเนาะถ้าการปิดการขายแบบแบบกระชับนะเราก็ใช้คำว่าหนึ่งวันสุดท้ายสามที่สุดท้ายอะไรเงี้ยรับโปรโมชั่นนะคะแล้วเวลาแท็บเมนูเนี้ยเขาจะถามว่าเราต้องการที่จะให้เปิดไหมเวลาคนเข้ามาอ่านเนี่ยจะให้เปิดหรือให้ปิด เราสามารถเลือกได้นะ แต่ก็แนะนำว่าให้แสดงไว้เนาะถ้าช่วงนั้นเรามีโปรโมชั่นนะคะ คราวนี้เขาก็จะมาถามอีกทีว่าอยากจะไซส์ไซส์ไหน เมื่อกี้เราสร้างเป็น สาม ช่องขนาดใหญ่ใช่ไหมเราก็ต้องเลือกนะคะ ให้มันเหมาะกับที่เราสร้างไว้นะคะ มันจะได้ใช้งานได้นั่นเองนะคะ แล้วคราวนี้เขาก็จะไปดึงไฟล์นะที่เรานะคะ สร้างไว้เมื่อกี้นี้ อ่าเมื่อกี้เราสร้างไว้เป็น rich menu นะคะ เดี๋ยวมาดูกัน พี เอส หาก่อน นี่นะคะ rich menu อ่าวันนี้ อ่ะนี่เมื่อกี้เราสร้างรูปนี้ไว้นะคะ แล้วมันก็จะใช้ได้แบบพอดีเป๊ะเลยนะคะ อ่ามันก็คือภาพใหญ่หนึ่งภาพนะคะ ปิดการขายตรงนี้อย่างที่บอกว่า เนี่ย ถ้าเราไม่ได้อยู่ เราทำงาน เออเราไม่ได้เฝ้าร้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราก็สามารถตั้งค่าแบบนี้ได้นะคะ ว่าเออลูกค้าสามารถสั่งจองดูเมนูอาหาร เมนูตรงนี้เราอาจจะให้เขาลิงก์ไปที่ My Shop ก็ได้นะคะ ให้เขาเลือกสินค้าแล้วก็สั่งจองล่วงหน้าได้เลยนะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับการออกแบบนะคะ ก็จะช่วยทำให้คุณเนี่ยสามารถสร้างรายได้ หรือว่ามียอดขายนะคะทำให้ลูกค้าเนี่ยเลือกใช้บริการของคุณได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ แบบนี้นะอ่ะสมมุติเอก็ใส่อาจจะใส่ลิงก์นะคะ สมมุติเนาะเพราะว่าเราไม่ได้สร้างลิงก์จริงเราอาจจะลิงก์ไปที่ตัว My Shop นะคะ ซึ่งคุณก็สามารถไปถ้าอันนี้มันมี My Shop อยู่แล้วเนี่ย คุณก็กดด้านบนนะคะ ที่เป็น My Shop แล้วเราก็ไปเอาลิงก์ลิงก์ของ My Shop มาใช้นะคะ เนี่ยมันก็จะเข้าไปที่หน้าหน้ารายการสินค้าเผอิญอันนี้มันก็จะเป็นแบบมันเป็นของเวลาสอนนะคะ เราก็เราก็สามารถแบบเออดูเอามาเป็นตัวอย่างเนี้ยแล้วก็กดไปที่รายการนะคะ แล้วคุณก็คัดลอกเท่าเท่านี้เลยนะคะ แล้วก็เอาลิงก์นะคะมาฝังในนี้นี่กดลิงก์เสร็จแล้วก็บอกว่าจดให้ตัวเองนิดนึงว่าพาเขาไปไหนนะคะ ไปที่ My Shop เดี๋ยวแบบเอ๊ะลิงก์นี้ไปไหนเพราะหน้าตามันอ่านไม่ออกเนาะเราก็ต้องบอกนิดนึงว่าเราลิงก์ไปที่ My Shop นะคะ เมนูพิเศษอ่ะเราอาจจะลิงก์ไปอีกอ่ะแล้วเราก็ไปเอาลิงก์ที่ My Shop มาอีกนะคะ เป็นรายการที่สอง อันนี้สมมุติเนาะเพราะว่าเนี่ย พี เอส ก็ไปเลือกแบบนี้อ่ะ พี เอส ก็กดคัดลอก S ก็ไปกดคัดลอกนะคะ แล้วก็ลิงก์มาแปะแบบนี้นะคะ บอกไปที่ My Shop เนี่ยแต่เราก็ไปสร้างสินค้าที่ My Shop มาก่อนนะคะ ให้ลูกค้าเลือก สุดท้ายนะคะ สั่งจองอะไรจะเป็นข้อความนะคะ แจ้งวันให้ทางร้านได้แจ้งวัน เวลาที่ต้องการได้เลยค่ะ นี่เห็นปะเราก็พิมพ์เสร็จแล้วทุกคนแค่นี้เองนะคะเราก็บันทึกนี่ แล้วเมนูอันนี้เนี่ยมันก็พร้อมใช้งานได้ทันทีนะคะ เดี๋ยวเอสขอดูให้ดูนะว่ามันใช้งานแล้วนะก็เป็นผลงานของเราในการสร้าง rich menu นะคะ นี่ก็จะเป็น pop up แบบนี้นะคะ เมื่อกี้เรากดไปที่ main menu ใช่ไหมอันนี้เราสร้างแบบจำลองขึ้นมานะคะ เห็นปะเขาก็จะลิงก์ไปที่ My Shop นะคะ สินค้าของเรา อ่ะ พี เอส กดเมนูพิเศษนะคะ เห็นปะเขาก็จะพาไปที่ My Shop ของเรานะคะ แล้วเมื่อกี้เราบอกว่าถ้าจองโต๊ะเห็นปะให้ขึ้นข้อความเห็นปะเขาก็จะแจ้งว่าแจ้งวันเวลาที่ต้องการได้เลยค่ะ แค่นี้เองเห็นไหมทุกคนคะว่ามันง่ายมากเลยนะ แล้วคุณก็สามารถที่จะสร้างอะไรเอ่อสร้างอะไรนะ สร้างยอดขายนะคะ ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ พาเขาไป My Shop หรือจะไปที่แพลตฟอร์มอื่นๆก็ได้นะคะ เป็นไงบ้างการสร้าง Rich Menu ในวันนี้สนุกนะคะ แค่ สาม ขั้นตอนนะ สามารถไปสร้างได้ที่ Line for Business นะคะ slash rich menu maker นะคะ สามารถทำได้ง่ายๆ ในแค่ สาม ขั้นตอนนะคะเยสหวังว่าคลิปนี้นะ จะทำให้ทุกคนนะคะ สนุกกับการใช้ LineOA นะคะ แล้วเดี๋ยวมาติดตามนะคะ ในบทเรียนที่ เจ็ด กันต่อนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ